สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับลุงหมีstyle อีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารล่าสุดกันเลยนะก็เมื่อวานเนี่ยไม่ได้ทำนะครับก็ทำให้อาจจะช้ากว่าหลายๆช่องนะครับแต่ไม่เป็นไรนะก็มาสรุปให้กับคุณผู้ชมที่ติดตามช่องลุงหมีstyle กันแล้วกันนะครับวันนี้ต้องบอกว่าการเลือกของ นักกีฬาโควต้าเอเชียในโคโววีลีกปีนี้นะครับได้จบลงแล้วนะ ในฝั่งของผู้หญิงที่เราติดตามกันนะครับก็แทบไม่น่าเชื่อนะครับเกือบไปละนะที่น้องสองเนี่ยจะไม่มีทีมนะครับแต่มาเซอร์ไพรส์นะครับโค้ชโกฮีจินเนี่ยที่เลือกน้องสองวิภาวีนะโค้ชโกฮีจินก็คือโค้ชของเรดสปาร์คนะครับบอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยปีนี้ได้ที่2นะครับก็ทีมของน้องสองวิภาวีเนี่ย หลุดไปนะจบที่3นะครับสำหรับสุวรรณฮุนไดนะครับเป็นเพราะอะไรบอลแรกมันไม่ดีนะครับต้องบอกเลยว่าบอลแรกไม่ดีจริงๆสำหรับสุวรรณฮุนไดหลังจากที่น้องสองวิภาวีมีอาการเจ็บหัวเข่าไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็พักรักษาตัวยาวๆนะแต่ถามว่ามีโอกาสที่น้องจะหายทันหรือเปล่าอยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละทีมนะครับว่าจะเลือกตัวของน้องสองวิภาวีไปไหมนะครับแต่การที่โค้ชโกฮิจินยอมเลือกน้องสองวิภาวีเนี่ยมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ ทั้งโคโววีลีกเลยนะเพราะว่าอาการเจ็บของน้องสองเนี่ยยังไม่รู้จะหายทันหรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงดวงเหมือนกันแต่ถ้าน้องสองหายทันเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมาช่วยให้ทีมเรสปาร์คแก้ปัญหาบอลแรกนะครับแต่ว่าเรสปาร์คเนี่ยจะต้องหาผู้เล่นที่จะต้องเป็นตัวทำคะแนนเป็นตัวคิวตัวสุดท้ายที่จะจบสกอร์ให้ได้นะครับต้องบอกว่าบุคิลิกเนี่ยไปเล่นในลีกอิตาลีนะทุกคนก็น่าจะไม่ผิดพลาดนะส่วนเมกาวาตีเนี่ยกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดนะครับน่าจะอยู่ทีมเดียวกับโค้ชดนัยนะครับก็ถือว่าเป็นลีกที่ตอนนี้กำลังสร้างกระแสนะสำหรับลีกอินโดนะครับใช้สตาฟโค้ชชาวไทยเนี่ยเข้าไปยกระดับคุณภาพของวอลเลย์บอลลีกอินโดนีเซียนะทุกคนต้องบอกว่าประมาทไม่ได้นะโค้ชโกฮิจินก็ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าที่เลือกน้องสองเนี่ยตอนนี้ยังหาใครที่เล่นได้ดีกว่าน้องสองวิภาวีเนี่ยยังไม่มีนะครับก็เลยเลือกน้องสองวิภาวีนะก็ถือว่าเป็นการใจซื้อใจทุกคนนะครับในเมื่อเขาใจซื้อใจอย่างนี้แล้วแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยจะว่ายังไงครับผมจะตามไปเชียร์น้องสองวิภาวีกันไหมนะสำหรับแอดนะครับแอดตามไปแน่นอนนะครับวิภาวีอยู่ที่ไหนสาวไทยอยู่ที่ไหนเราจะไปเชียร์ทีมนั้นทันทีนะครับบอกเลยว่าได้กองเชียร์ไปเยอะแน่นอนนะสำหรับ FC ของน้องสองวิภาวีนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าตอนนี้ลีกของโคโววีลีกนะครับลีกเกาหลีใต้เนี่ยแต่ละทีมได้ใครไปกันบ้างนะทีมสุวรรณฮุนไดนะครับได้จาสึเทอิสึยาอุจินะครับสัญชาติญี่ปุ่นนะอายุ 26 ปีนะครับตำแหน่งหัวเสานะครับตัวตบด้านนอกคนนี้จะมาแทนในตำแหน่งของน้องสองวิภาวีนะที่จริงโค้ชคังซองฮยองนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่มีการรับตัวเสร็จสิ้นนะก็คือโค้ชคังเนี่ย ก็อยากจะเก็บวิภาวีไว้นะครับแต่ว่าด้วยทางบอร์ดบริหารทีมสตาฟโค้ชเนี่ยคิดว่าน้องสองวิภาวีอาจจะหายไม่ทันช่วงเปิดฤดูกาลนะก็เลยตัดสินใจที่จะเปลี่ยนมาเลือกตัวผู้เล่นจากญี่ปุ่นแทนนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยทรงผู้เล่นญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับเคลื่อนตัวรับบอลได้ดีนะครับก็น่าจะมาแทนน้องสองวิภาวีในตำแหน่งนี้แน่นอนโค้ชคังคิดแล้วเนี่ยว่าแต่ละทีมเนี่ยคงไม่มีใครเลือกน้องสองวิภาวีนะครับแต่ใครจะคิดว่าโค้ชโกฮีจีนนะครับโค้ชของ RS Red Spark เนี่ย ยิ้มเป้ยมาเลยทุกคนยิ้มหวานยิ้มแฉ่งเลยนะครับขึ้นไปบนเวทีแล้วพูดทันทีนะครับว่า Red Spark เนี่ย ขอเลือกวิภาวีนะครับโอ้โหทีนี้ก็คือกรี๊ดลั่นฮอกันเลยเสียงเชียร์สนั่นเลยนะครับคือไม่คิดว่าจะเลือกอ่ะจริงๆนะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บของน้องสองเนี่ยค่อนข้างหนักนะก็ยังไม่รู้ว่าเปิดฤดูกาลจะหายทันไหมแต่แอดบอกเลยว่าหายทันนะครับแต่การที่นักกีฬาเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นระยะเวลานานนะครับก็ต้องดูว่าจะกลับคืนฟอร์มมาได้ไหมแต่สำหรับน้องสองวิภาวีแอดบอกเลยว่าน้องเจออะไรอะไรมาเยอะมาก ทุกๆอย่างได้พิสูจน์ตัวน้องแล้วนะครับจากวันนั้นที่โดนทั้งบูลลี่ทั้งอาการบาดเจ็บทั้งปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาลุมล้อมของตัวน้องน้องยังผ่านมาได้และวันนี้ก็ยังเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เป็นบทพิสูจน์ของสองวิภาวีนะครับบอกเลยว่าน้องทำได้แน่นอนแอดเชื่อแบบนั้นนะครับอ่ะทีนี้มาดูทีมต่อไปนะครับ Red Spark ได้2วิภาวีนะครับบอกเลยว่าสุดจริงกองเชียร์วอลเลย์บอลชาวไทยจะตามไปเชียร์น้องสองแน่นอนนะครับวันนี้น้องสองก็มาอยู่ทีมนี้แล้วนะอายุ 26 ปีเหมือนกันนะครับส่วนสูง 174 เซนติเมตรตำแหน่ง หัวเสาด้านนอกนะครับก็ชื่นชมนะโอกาสแบบนี้ก็ต้องรีบคว้าไว้ก่อนนะครับบทสัมภาษณ์น้องสองก็ดีใจนะก็เกือบแล้วนะที่จะไม่ได้เล่นในลีกเกาหลีใต้ปีนี้นะครับก็รู้ตัวเองอยู่ว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับแต่น้องก็ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ RS นะครับ ทีมต่อมานะครับ Pink Spider นะครับต่อสัญญากับฟิซซี่นะอยู่ต่อนะครับคว้าแชมป์แล้วก็ต้องอยู่ต่อแน่นอนแต่ปีหน้าลีกเกาหลีใต้จะมันมากขึ้นทุกคนเพราะว่า Pink Spider จะไม่มีกัปตันคิมนะครับมันก็เลยเป็นโอกาสที่ทีมอื่นๆเนี่ยจะมีโอกาสคว้าแชมป์มากขึ้นเลยนะเพราะว่าการที่มีกัปตันคิมเนี่ยก็เหมือนมีตัวผู้เล่นตัวนอกเลย คือคิมเนี่ยสามารถไปอยู่ทีมไหนแล้วก็แบกได้นะทำแต้มได้เหมือนตัวนอกตัวต่างชาติเลยนะครับคือเก่งกว่าแน่นอนนะครับด้วยประสบการณ์ด้วยทักษะและก็เป็นผู้เล่นอันดับต้นๆของโลกด้วยนะครับสำหรับกัปตันคิมนะตอนนี้ก็ ถือว่าเกษียณเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนกับเจ็ดเซียนของเรานะอันนี้คือเกษียณแบบไม่เล่นในลีกแล้วนะครับไม่เล่นทีมชาติด้วยนะครับ ทีมต่อมานะครับทีมของ GS Caltex คว้าตัวของเรน่าเข้าร่วมทีม GS Caltex นะหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย Pink Spider ไม่ต่อสัญญานะครับทีมต่อมาก็จะเป็น IBK Altos นะครับพ่อใหญ่คิมโฮชอนเลือก อลิซาคินเคล่านะครับสัญชาติออสเตรเลียนะอายุ 23 ปีนะครับสูง 193 นะ IBK Altos บอกว่าอยากจะได้สักแชมป์หนึ่งนะครับก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อแต่บอกเลยว่า RS ไม่ยอมแน่นอนนะครับ ทีมต่อมานะครับไฮพาสนะครับยังต่อสัญญากับน้องโมเมธนชานะสยบข่าวลือทั้งหลายที่โมเมอาจจะไม่ต่อนะครับตอนนี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้วแล้วโมเมตอนนี้ก็กลับมาในแคมป์ทีมชาติไทยแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะลงลุยศึกออลสตาร์เกาหลีปะทะออลสตาร์ไทยนะบอกเลยว่าสนุกสุดมันแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันเลยทุกคนนะครับในวันที่ 19 ถึง 20 เมษายนนี้นะบอกเลยสนุกสุดมันแน่นอนนะครับแล้วก็คนสุดท้ายนะครับสำหรับไวเลอร์นะก็ย้ายไปอยู่ AI Pepper นะครับอันนี้ก็เป็นตารางการแข่งขันนะ ตามเวลาของเกาหลีใต้นะทุกคนนี่ นะครับวันที่ 19 กับ 20 เมษายนนะครับวัน19เนี่ยจะแข่งกันเช้าหน่อยส่วนวันที่ 20 เนี่ยจะแข่งกันเย็นหน่อยนะครับบ่าย 3 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับถ้าเป็นบ้านเราก็บวกลบเวลากันไปนะ ตามนี้นะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอล Women Pro Volleyball All Star Super Match นะครับระหว่างทีมชาติเกาหลีกับทีมชาติไทยนะครับปีนี้บอกเลยว่าได้เจอกับ New Gen ทีมชาติไทยแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนนะครับ แอดพาไปดูนะอันนี้ของโคโวลงไว้นะครับนี่ของเรามีการเปลี่ยนตัวนะครับส่งแนนทัดดาวเตยหัตถยานะครับลงมาช่วยน้องๆนะก็ถือว่าเป็น MB ที่น่าจับตามองแต่ New Gen ทั้งหลายแอดบอกเลยรับรองว่าทุกคนได้ดูแบบเต็มตาเต็มใจแน่นอนนะครับรอบนี้มีแต่ New Gen จริงๆกับการคุมทีมของโค้ชออสนะครับ เราต้องมาดูว่าแผนการเล่นของเราจะเป็นแบบไหนเล่นกันยังไงนะครับแต่ว่าต้องทำใจเผื่อไว้นะเพราะว่ามันคือการแข่งขันกระชับมิตรนะครับก็อาจจะไม่ได้เล่นกันเต็มที่ขนาดนั้นแต่ถามว่าสนุกไหมสนุกแน่นอนนะครับส่วนทางฝั่งของเกาหลีใต้เนี่ย ผู้เล่นก็เหมือนเดิมนะแต่เปลี่ยนนะครับเอาผู้เล่นหน้าใหม่ขึ้นมาหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นตัวเซตของไฮพาร์ทนะครับที่เข้ามาเสริมในปีนี้นะกับพิงค์สไปเดอร์นะครับหลายคนก็หน้าเดิมๆนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะก็ตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับสำหรับการแข่งขัน All Star Super Match นะครับระหว่างทีมชาติเกาหลีใต้พบทีมชาติไทยนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าดีใจกับน้องสองวิภาวีนะถึงแม้น้องจะยังไม่หายเจ็บนะครับก็ในเมื่อโค้ชโกเฮจินใช้ใจแลกใจแบบนี้เราก็ต้องตามลุ้นตามเชียร์ไปเชียร์ทีมเรสปาร์คนะทุกคนนะครับแล้วอย่าลืมเชียร์ไฮพาสด้วยนะปีนี้น้องโมเมน้องสองวิภาวีก็ยังคงเล่นในลีกเกาหลีใต้ต่อไปนะครับส่วนสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นควันหลงแล้วกันนะครับ คือเวียดนามเนี่ยเขาก็ยังคาใจนะว่าทำไมไม่เลือกตู้เย็นนะครับเหงียนที่บิดทูเย็นนะครับไม่เลือกนะสภาพร่างกายฟิตเต็มร้อยนะครับข้าวหลามน้อยก็ฟิตเหมือนกันนะครับก็ต้องเสียใจไปอีกแล้วนะที่โค้ชโกฮีจินไม่เลือกนะครับโค้ชต่างๆในทีมของลีกเกาหลีใต้ไม่มีใครเลือกตู้เย็นเลยนะ เอาไปเปรียบเทียบกันด้วยซ้ำไปนะครับคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะรุนแรงหนักหน่วงนะแอดก็สรุปให้สั้นๆเลยนะครับก็คือคอมเมนต์เป็นแนวทางที่ตัดพ้อน้อยใจนะครับขนาดผู้เล่นชาวไทยที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยยังได้เลือกเขาเล่นในลีกเกาหลีใต้ของเราเนี่ยเป็นผู้เล่นที่โอ้โหทรงพลังแข็งแกร่งมากนะครับกระโดดทีเนี่ยทุบพื้นแตกนะอย่างเหงียนที่บิดเตียเนี่ยเขายังไม่เลือกเลยยังเป็นรองน้องสองวิภาวีต่อไปนะครับก็ต้องบอกตามนี้เลยนะว่าคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับในเมื่อชาวเวียดนามถามมาแอดก็ตอบไปนะครับว่ามันอยู่ที่ฝีมือจริงๆนะครับน้องสองวิภาวีได้แสดงฝีมืออยู่ในลีกเกาหลีใต้เป็นที่ยอมรับเรียบร้อยแล้วนะครับในลีกเกาหลีใต้ว่าเป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพลต่อทีมจริงๆนะครับวันหนึ่งที่น้องสองไม่อยู่ทีมสุวรรณไดเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ไหวจริงๆกับเกมรับนะแล้วในการที่เลือกตัวของผู้เล่นญี่ปุ่นมาแทนเนี่ยก็ต้องลุ้นอีกทีว่าตัวผู้เล่นญี่ปุ่นเนี่ยจะเล่นเข้ากับทีมเหมือนน้องสองวิภาวีหรือเปล่าแต่น้องสองวิภาวีไปอยู่เรสสปาร์คถ้าเปิดฤดูกาลแล้ววิภาวีหายดีแอดบอกเลยสุวรรณฮุนไดเสียดายแน่นอนนะครับถ้าตัวผู้เล่นญี่ปุ่นเล่นไม่เข้ากับทีมของสุวรรณฮุนไดปีนี้ RS เกือบได้แชมป์นะสู้กับพิงค์สไปเดอร์ได้สุดมันจริงๆนะครับแต่ปีหน้าก็ต้องตามลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าทีมของ RS จะเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับแต่แอดบอกเลยนะทีม RS เนี่ยผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเกมรับดีนะครับเกมรุกดีแต่ RS เนี่ยมักจะเล่นเสียก็คือจังหวะการเล่นเร่งกันไปเองแค่นั้นเองนะครับปีนี้ปรับได้ดีขึ้นปีหน้ามีน้องสองวิภาวีไปช่วยอีกแอดบอกเลยว่าทีมเรสสปาร์กเนี่ยจะเป็นทีมเหนียวอันดับต้นๆขึ้นมาแทนทีมของสุวรรณทันใดแน่นอนนะครับตามลุ้นตามเชียร์กันต่อทุกคนเอาละผมสำหรับวันนี้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้คอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงหมีstyle กันด้วยแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเวลาอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ลุงหมีstyle ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีปีใหม่สงกรานต์กันด้วยนะครับ